นะครับติดตามสถานการณ์กันต่อนะครับอีกเรื่องใหญ่หนึ่งเรื่องที่ต้องเอาใจช่วยแล้วก็ติดตามสถานการณ์ก็คือในพื้นที่ภาคใต้หลายจังหวัดไล่กันไปตั้งแต่ชุมพรลงไป
ใช่ค่ะ
น้ำท่วมหนักมากจริงๆนะครับครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลสถานที่ราชการสนามบินล่าสุดที่นครศรีธรรมราชมีรายงานว่าต้องปิดให้บริการชั่วคราวแล้ว
ใช่ค่ะ คือตอนแรกเนี่ยทีมข่าวนิวทีวีของเราเนี่ยจะลงไปเกาะติดสถานการณ์ แต่สุดท้ายไปไม่ได้คุณณัฐวุฒิต้องกลับมานะคะ
ครับ
ส่วนที่อื่นๆนะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์หลายพื้นที่ยังคงวิกฤตอยู่นะคะ แต่ว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและคณะนำทีมลงไปช่วยผู้ไปเยี่ยมพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ โดยที่กองบินหกแห่งใหม่ดอนเมืองนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพร้อมคณะเดินทางไปจังหวัดนราธิวาสไปติดตามงานด้านความมั่นคงแล้วก็ตรวจเยี่ยมผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่วัดร่อนตำบลตันหยงมัดและที่มัสยิดกลางอำเภอระแงะนะคะโดยไปมอบถุงยังชีพกว่า หนึ่งพัน ชุดแล้วก็ไปพบปะพี่น้องประชาชนเพื่อให้กำลังใจก่อนจะเดินทางกลับกรุงเทพมหานครในเย็นวันเดียวกันนี้ค่ะแต่เมื่อเช้านี้ไม่ได้ให้สัมภาษณ์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ
ครับ อ่าใช่ฮะ
ส่วนไปดูสถานการณ์ที่หนักมากนะคุณรัฐวุฒิก็คือที่นครศรีธรรมราช
ครับ
เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักตลอดทั้งคืนเลยค่ะแล้วก็เกิดน้ำป่าทะลักเข้าท่วมโรงพยาบาลชะอวดอำเภอชะอวดกลางดึกระดับน้ำเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบ เซนติเมตรนะคะโดยนายแพทย์บัญชาค้าของนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราชบอกว่าถ้าวันนี้น้ำยังไม่ลดเนี่ยจะต้องเคลื่อนย้ายผู้ป่วยในทั้งหมดไปที่โรงพยาบาลเชียรใหญ่โรงพยาบาลมหาราชจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็โรงพยาบาลอื่นๆที่อยู่ใกล้เคียงกันด้วยค่ะ
ครับ
ทั้งนี้อย่างที่บอกไปนะคะมีรายงานว่า ฝนตกหนักมากแล้วก็พื้นที่การเดินทางเนี่ยมันถูกตัดขาดหมดนะคะทำให้สนามบินนครศรีธรรมราชปิดให้บริการทีมข่าวเราเนี่ยที่เตรียมจะไปลงพื้นที่เนี่ยไปไม่ได้ก็ต้องบินกลับมานะคะ
ครับมีน้ำท่วมในสนามบินด้วยนะครับที่นครศรีธรรมราช
ใช่ค่ะ อืม
ส่วนที่เกาะสมุยนี่ก็ได้รับผลกระทบมากเช่นเดียวกันเนี่ยนะครับล่าสุดมีผู้ที่ติดอยู่ในบ้านคุณยายอายุ แปดสิบสอง ปี
อืม
คุณยายเมียนใจเปี่ยมเนี่ยนะครับคือบ้านเนี่ยพังถล่มลงมาจากเหตุที่มีน้ำป่าพัดเข้ามาท่วมในช่วงกลางดึกที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องพยายามที่จะเข้าไปช่วยเหลือคุณยายออกมาล่าสุดนั้นช่วยคุณยายออกมาได้แล้วคุณยายออกมาในเจ้าหน้าที่บอกว่าตัวสั่นมากและที่สำคัญคือต้องดูแลอย่างดีคุณยายมีอาการเป็นโรคหัวใจด้วย
อืม เป็นโรค ใช่ค่ะอืม
นะครับ ส่วนตัวเมืองเกาะสมุยเองเนี่ยนะครับจุดท่องเที่ยวที่สำคัญฝนตกตลอดทั้งคืนถนนบางช่วงมีปริมาณน้ำที่ท่วมสูงประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตรนะครับรถยนต์รถจักรยานยนต์บางส่วนฝ่าน้ำไปเครื่องดับแน่นอนครับ นักท่องเที่ยวบางส่วนต้องนั่งแช่น้ำรับประทานอาหารตั้งแต่ค่ำที่ผ่านมาเพราะว่าเดินทางกลับไม่ได้มีปัญหานะครับหน่วยงานต่างๆที่อยู่ในพื้นที่ก็เร่งลงพื้นที่เพื่อที่จะให้ความช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่เหมือนกัน
ส่วนที่ตำบลกรูดอำเภอกาญจนดิษฐ์ที่สุราษฎร์ธานีนะคะเกษตรกรชาวสวนยางพาราเนี่ยไม่สามารถออกไปกรีดยางได้คือใช้ชีวิตปกติก็ไม่ได้อยู่แล้วไปกรีดยางนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะฝนตกหนักน้ำท่วมนะคะโดยเกษตรกรบอกว่าสิบกว่าวันเนี่ยไม่ได้ไปกรีดยางเลยตอนนี้ราคายางสูงไงคุณณัฐวุฒิเสียโอกาส
ครับ ยางสูงแต่กรีดไม่ได้อ่ะอ่า
กรีดไม่ได้ใช่ค่ะใช่
อ่า
ส่วนที่ชาวบ้านที่บ่อน้ำร้อนอำเภอกาญจนดิษฐ์นะคะเร่งขนย้ายของขึ้นที่สูงเพราะว่าน้ำท่วมหนักโดยเฉพาะบรรดาผู้ป่วยกับผู้สูงอายุนะคะ
ครับ
ต้องย้ายครอบครัวขึ้นไปอยู่บนรถตู้สิบล้อค่ะของเอกชนที่เขาเอามาจอดเอาไว้ที่ถนนเซาเทิร์นเพื่อให้อาศัยไปพลางๆก่อนแล้วก็ปิดท้ายที่เหตุสลดนะคะที่จังหวัดพัทลุงเด็กชายพัฒนพงษ์ภารารักษ์อายุสิบปีสิบสี่ปีนักเรียนชั้นมสองโรงเรียนวีรนาถศึกษาค่ะจมน้ำหายไปนะคะในคลองบ้านใสในขันหมู่ที่แปดตำบลควนขนุนอำเภอเขาชัยสนหลังจากที่ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านเพื่อนไปบ้านญาติแล้วทีนี้น้ำมันเชี่ยวมากอะค่ะ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยนักประดาน้ำกำลังเร่งงมศพอยู่แต่ว่ายังไม่พบนะคะ
คือน้ำที่ภาคใต้เนี่ยมันจะมาเร็วมาแรงมาแบบไม่รู้ตัวนะฮะรถจักรยานยนต์ทานไม่ได้แน่นอนขนาดกระบะ
น้ำป่า มันเป็นน้ำป่าคุณรัฐวุฒิอืม ใช่ค่ะ
ยังไม่ไหวพัดหายไปแล้วก็ทำให้ผู้เสียชีวิตไปสองรายที่นครศรีธรรมราชวันก่อนเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวไปดูกันครับว่าพื้นที่ภาคใต้เนี่ยถ้าหากว่าไม่มีฝนตกลงมาเนี่ยจะกลับเข้าสู่สถานการณ์ปกติได้มากน้อยขนาดไหนแล้วมันมีโอกาสที่ฝนจะตกเพิ่มเติมหรือไม่นะครับเราอยู่กันกับคุณดรุณแสงฉายอธิบดีกรมท่าอากาศยานนะครับเดี๋ยวไปดูเรื่องของการบินกันก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะคุณดรุณสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณกิติมาและก็คุณรัฐวุฒินะครับสวัสดีท่านผู้ฟังครับ
คุณดรุณคะตกลง ค่ะตอนนี้สถานการณ์ที่ท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชเป็นยังไงบ้างคะยังปิดให้บริการอยู่หรือเปล่า
ยังปิดอยู่ตั้งแต่เวลาแปดโมงครึ่งนะครับ
ค่ะ
ครับ
ปิดเป็นเวลาสองวันหรือจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย
ค่ะ
ครับเนื่องจากว่าน้ำเริ่มมาท่วมรันเวย์นะฮะ
ครับแล้วตอนตอน
อ่า
น้ำที่ไหล
ตอนนี้เครื่องบินที่จะไปลงที่นครเนี่ยสามารถจะไปลงที่ไหนทดแทนได้ไหมครับ
ก็ไปลงที่จังหวัดตรังได้ครับที่ที่สุราษฎร์ได้ครับ
ค่ะ ค่ะที่
ครับผม
ที่ตรังที่
หรือแม้แต่กระบี่หรือแม้แต่กระบี่นะครับ
ค่ะ
ครับ
เอ่อแล้วปัญหาผู้โดยสารที่ตกค้างหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ได้รับผลกระทบตรงนี้เนี่ยช่วยเหลือยังไงบ้างคะ
ผู้ตกค้างเนี่ยก็ตอนนี้ได้ประสานกับรถทหารนะครับที่จะ
ค่ะ
ส่งไปยังท่าอากาศยานตรัง
ค่ะ
หรือท่าท่าอากาศยาน สุราษฎร์นะครับ
ค่ะ
เพื่อให้เขาได้เดินทางต่อต่อไปได้นะครับ
ค่ะ
ก็ดำเนินการ อำนวยความสะดวกนะครับประสานอำนวยความสะดวกพวกนี้ครับ
ค่ะ
อืมอืมครับครับ
ตอนนี้ฝนยังตกอยู่ไหมคะ
ก็ในพื้นที่ก็ก็มีฝนอยู่ประปรายนะครับตอนนี้แต่ปัญหาคือว่า น้ำน้ำที่ ที่ไหลมาสู่ท่าอากาศยานนะครับ
ค่ะ
น้ำตกตามภูเขาตามแอ่งต่างๆเนี่ย
น้ำป่าใช่ไหมคะ
อืม
น้ำป่าก็จะไหลเข้ามา สู่บริเวณ ท่าอากาศยาน
ค่ะ
ครับ
ก็
ครับ
ก็ก็จะทำสร้างปัญหาได้
ครับคือสรุปตอนนี้มีเฉพาะที่ท่าอากาศยานที่นครศรีธรรมราชที่ปิดให้บริการชั่วคราวที่อื่นยังใช้งานได้แต่แต่ต้องขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วยหรือเปล่าครับท่านครับ
ครับ ใช่ครับบางที่เนี่ยสภาพอากาศปิดเนี่ยฮะฝนตกหนักเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่อง สภาพอากาศที่ทำให้เครื่องบินเนี่ยไม่สามารถที่จะลงได้เหมือนกันนะฮะเช่นที่ชุมพรนะฮะ
ครับ
ค่ะ
แต่นั่นเป็นช่วงสั้นๆนะครับซึ่ง
อ่า
ค่ะ
ที่ที่สมุยตอนนี้เป็นยังไงฮะท่านสามารถที่จะขึ้นลงได้ปกติไหมครับเช้าวันนี้
ก็ก็ไม่ไม่ใช่ สมุยยังไม่มีรายงานนะครับสมุยก็เป็นของ บริษัทบางกอก แอร์เวย์นะครับ
แอร์เวย์ค่ะ
อืมอืมอืม
ครับครับ
ครับในในจุดอื่นๆตอนนี้ยังสามารถที่จะใช้งานทดแทนที่นครได้ถ้าถ้าไปลงที่สุราษฎร์แล้วเนี่ยถ้าจะกลับมาที่นครตอนนี้ต้องใช้วิธียังไงฮะทางทางบกสัญจรได้ไหมครับ
คือ คือปกติเส้นทางสาย สี่ศูนย์หนึ่ง เนี่ยฮะ
ครับ
ระหว่างนครศรีธรรมราชกับสุราษฎร์เนี่ยนะฮะของทางกรมทางหลวงเนี่ยก็ยังใช้ได้ได้ดีแม้แม้จะน้ำท่วมนะฮะ
ค่ะ อ๋อยัง
ครับ
ก็รถแต่ต้องใช้รถใหญ่หน่อย
ใช้ได้
นะครับ รถใหญ่หน่อยซึ่งก็ก็ประสานรถทหารที่จะรับส่งนะครับ
ค่ะ
ระยะระยะทางประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรเนี่ยก็
อ่า
ก็ยังพอได้อยู่นะครับพอบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนของผู้โดยสารได้นะครับ
ค่ะ ค่ะเอาเป็นว่าตอน
ครับ
นอกจากนั้นก็จะไปตรังตรังก็ประมาณใกล้เคียงกันหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรครับ
นี้ปิด
อืม
ค่ะค่ะเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยที่สนามบินนครศรีธรรมราชปิดก่อนสองวันคือหกกับเจ็ดแล้วถ้าเกิดว่าเปิดให้บริการเมื่อไหร่เดี๋ยวมีการประชาสัมพันธ์อีกทีหนึ่ง
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ค่ะติดต่อสอบถามได้ที่ไหนคะ
ก็สายการบินนะครับสายการบินก็จะมีเอ่อสถานีนครศรีธรรมราชศูนย์แปดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะศูนย์แปดหนึ่งค่ะ
ห้าสี่ศูนย์
ห้าสี่ศูนย์
แปดห้าสามแปด
แปดห้าสามแปดค่ะ
นกแอร์ call center นะฮะหนึ่งสามหนึ่งแปด
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไทยแอร์เอเชีย ศูนย์เจ็ดห้า สามหกเก้า สองศูนย์สี่นะครับ
ค่ะ
อืมอ่าแล้วครับ
แล้วแอร์แล้วแอร์อีกเบอร์แล้วกันนะฮะศูนย์เจ็ด
เอาละค่ะ ค่ะ
ครับ
ห้า สามห้าห้า ศูนย์ห้าสองนะครับ
ค่ะ
ครับอ่าแล้วครับ
เอาละค่ะ
ครับผม
ขอบพระคุณครับท่านครับ
ครับยินดีครับครับสวัสดี
ครับ คุณดรุณแสงฉายนะครับอธิบดีกรมท่าอากาศยานสรุปแล้วก็คือแค่นครศรีธรรมราชตอนนี้ที่ที่ปิดให้บริการชั่วคราว
ใช่ค่ะก็มีปัญหาลองติดต่อไปที่สายการบินที่ให้บริการนะคะเราจะไปติดต่อเอ่อเราจะไปติดตามสภาพอากาศที่เกิดขึ้นนะคะว่าช่วงนี้เนี่ยมันจะมีพายุเข้าอีกไหมถ้าเกิดว่าพายุไม่เข้าฝนไม่ตกอีกเนี่ยสถานการณ์ก็อาจจะบรรเทาเบาบางลงไปได้นะคะกับอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาคุณวันชัยศักดิ์อุดมชัยค่ะคุณวันชัยสวัสดีค่ะ
นะครับ สวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะคุณวันชัยคะสาเหตุหลักๆของน้ำท่วมภาคใต้จริงๆภาคใต้เนี่ยถ้าช่วงมรสุมเนี่ยก็จะท่วมแบบนี้แต่ว่าปีนี้ค่ะสาเหตุหลักคืออะไรคะ
ก็มีสองตัวนะครับ ตัวแรกคือลมมรสุมประจำฤดูนะครับ
ค่ะ
อีกตัวนึงคือมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่หัวเกาะ บอร์เนียวนะครับเคลื่อนผ่านมาเลเซียเข้ามาผ่านภาคใต้ของเรานะครับ
ค่ะ
ผ่านแถวนราธิวาสปัตตานีเข้ามา
ค่ะ
แล้วก็ลงไปทางอันดามันนะครับ ตัวนี้ก็ทำให้เกิดฝนตกหนักในบริเวณภาคใต้เริ่มจากข้างล่างสุดเลยนราธิวาสปัตตานียะลาสงขลานะครับ
ค่ะ
ซึ่งต่อมาเมื่อตัวหย่อมนี้ลดขยับสูงขึ้นมา ก็ทำให้ฝนมาตกที่พัทลุงนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีขึ้นมาข้างบนนะครับ
ค่ะ
ครับครับคือตอนนี้ฝนจะยังตกในพื้นที่ภาคใต้อีกยาวนานมากน้อยขนาดไหนครับท่านครับ
ครับต้องแบ่งเป็นภาคใต้ตอนล่างเนี่ยฝนเริ่มลดลงแล้วนะครับปัตตานียะลาที่ว่าสงขลาลดแล้ว
ครับ
ก็ยังเหลือนครศรีธรรมราชนะครับ สุราษฎร์ชุมพรซึ่ง สำหรับนครศรีธรรมราชกับสุราษฎร์นี่ฝนจะเริ่มลดลงในวันที่เจ็ดนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็จะแต่ฝนก็จะสูงขึ้นมาถึงชุมพรถึงประจวบเพชรบุรีนะครับ ซึ่งก็สิ้นสุดไปถ้าฝนจะลดชัดเจนทุกจังหวัดก็คือหลังวันที่แปดไปแล้วครับ
ค่ะ อย่างนี้ชุมพรประจวบเพชรบุรีนี่ต้องเตรียมมือเตรียมตัวรับมือกับพายุที่จะเกิดขึ้นไหมคะ
สำหรับ ชุมพรเนี่ยตอนนี้ฝนก็หนักแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ครับ
ก็มีเรื่องน้ำท่วมมี ส่วนของประจวบนี่ฝนก็ คงจะไม่เกิดอุทกภัยใหญ่นะครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าประจวบเป็นพื้นที่ที่น้ำค่อนข้างจะน้อยอยู่ในช่วงที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
อือฮึอือฮึงั้น
แล้วก็เพชรบุรีก็เช่นกันนะครับ
ครับ
อาจจะมีฝนตกมาบ้าง แต่ที่ห่วงคือเรื่องของผลผลิตที่ตากเพื่อลดความชื้นอยู่นะครับ
ค่ะ
ครับ
อาจจะเสียหายจากฝนในช่วงนี้ครับ
อือฮึ
ครับครับคือระลอกนี้แปดมกราคมเนี่ยนะครับแล้วมันจะมีระลอกต่อไปไหมครับมีแนวโน้มที่ฝนจะมาหนักๆอีกไหมฮะ
ฝนระดับต่อไปที่ที่เราคาดไว้ก็จะมีส่วนของจากลมมรสุมนะครับ
ครับ
ประมาณกลางกลางเดือน สิบเจ็ด สิบแปด มกราจะมีลมมรสุมลมหนาวอีกรอบนึงลงมานะครับ
ครับ
ค่ะ
ในภาคใต้ฝั่งตะวันออกตั้งแต่ชุมพรลงมาจะมีฝนเพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะ
อืม
แต่ไม่หนักเหมือนอย่างช่วงที่ผ่านมาเพราะช่วงที่ผ่านมามีสองตัวประกอบกันนะครับ
อืม สองตัวพอดี
ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ช่วงนี้น่าจะหนักที่สุดแล้วสำหรับสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้ในฤดูกาลนี้
ครับก็เป็นช่วงนี้นะครับที่หนักที่สุดโดยเฉพาะในพื้นที่ของนครศรีธรรมราชและก็อนาคตคือสุราษฎร์ธานีนะครับเพราะนครศรีธรรมราชช่วงที่ผ่านมาเมื่อคืนเนี่ย
ค่ะ
ฝนหนักมากนะครับนครศรีธรรมราชที่สนามบินที่วัดได้
ครับ
ประมาณสี่ร้อยมิลนะครับ สามเก้าเก้าจุดแปด
ค่ะ
นะครับและหลายพื้นที่ของของนครศรีธรรมราชก็มีฝนตกหนักซึ่งฝน ในพื้นที่ตรงนี้จะลงไปทางฉวางแล้วลงไปที่ที่พุนพินนะครับ
ค่ะ
ครับ
ของสุราษฎร์ธานีนะครับซึ่งไปตามแม่น้ำตาปีเพราะฉะนั้นสุราษฎร์ธานีต้องระวังรับน้ำมวลนี้ให้ดีๆด้วยครับ
อือฮึ ค่ะ อ๋อวันนี้นะคะท่านอธิบดีคะ
อืม
แล้วทั่วไปเนี่ยค่ะ อย่างกรุงเทพมหานครเนี่ย อยู่ดีๆก็มีฝนช่วงปีใหม่ ตรงนี้เกิดจากอะไรคะ
ก็เป็นลักษณะตัวนี้นะครับ ก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำที่มันเคลื่อนที่มากรุงเทพมหานครเรารับที่พ้นขอบขอบมันนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของพายุก็ไม่ใช่เรื่องของลมที่เข้าไปเลี้ยงจากตะวันออกเฉียงใต้จากทะเลเข้ามาก็เลยทำให้เกิดฝนในช่วงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่มากเพียงแต่เพียงแต่อาจจะทำให้บางคนที่ร่างกายไม่แข็งแรงอาจจะเป็นหวัดได้นะครับ
ครับ
ค่ะ สุดท้ายสั้นๆค่ะ กรุงเทพจะหนาวอีกไหมคะ
กรุงเทพหนาวจัดๆอย่างช่วงเย็นๆจัดๆอย่างช่วงที่แล้วคงจะไม่ไม่ถึงขั้นนั้นแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็จะมีช่วงกลางๆเดือนอาจจะเย็นมานิดหน่อยแต่เป็นลมมากกว่านะครับอากาศเย็นอาจจะไม่ไม่เย็นมากนะครับจะมีทั้งเหนืออีสานนะครับที่ที่จะจะหนาวต่อไปนะครับ
เป็นลม ค่ะเอาละค่ะตรวจสอบเท่านี้นะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับเอาละครับ
ครับผม
ค่ะ